นี้จะมาสอนเทคนิคการชักว่าวนะครับ การเล่นว่าวนี่นะครับ ผมนี่เราต้องดูทิศทางลมด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ ต้องกำมือนะครับ ไม่งั้น ตรงนี้มันจะบาดมือนะครับ เราต้องกำแน่นๆแบบนี้นะครับกำแน่นๆ พอ แล้วก็เริ่มเขย่าไปทีละเล็กละน้อยนะครับ เขย่าเขย่ามันติดลมบนแล้วก็เขย่าไปเรื่อยครับ
อ่าชักว่าว
พอพอมันจะตกแล้วเขย่านี่นี่มันจะตกแล้วเขย่าขึ้นอีก
เขย่าเขย่าโอ้โห
เขย่าให้มันขึ้น ครับพอมัน้
โอ
พอมันเริ่มจะ drop แล้วก็เขย่าให้แรงๆมันจะขึ้นอีก นะครับนี่พอมันติดลมบนแล้วก็โยกไปเรื่อยนะครับ โยกให้มันเหินขึ้นนะครับ โยกไปเรื่อยพอมันจะตกน้องมันจะตกแล้วเขย่าเขย่า
เขย่าเขย่าครับอ๋อเป็นวิธีที่ถูกต้องนะ
เร่งเร่งเร่ง เร่ง เออเออเร่งเร่งขึ้นอีกเร่งขึ้นอีกเออ นี่นะครับ
ติดลมแล้วไงต่อฮะ
ก็เทคนิคประมาณนี้ ติดลมบนแล้วก็โยกไปเรื่อยๆนะครับ โยก
น้องๆหนูๆนะดูนะการชักว่าวที่ถูกวิธีนะครับ
มันจะตกแล้ว มันจะตกแล้วจะตกแล้วเขย่า แล้วก็วิ่งได้นะครับตอนนี้
คล้ายๆเนาะ
วิ่งได้ ก็ประมาณนี้นะครับ หลายคนน้องๆไม่รู้เนาะ ครับผมโพดโพ